กล้องส่องดาวกับค่าตอบแทนตามผลงาน ปุณเป็นเด็กชายช่างฝัน เขาอยากได้กล้องโทรทัศน์อันใหม่เอาไว้ส่องดูดาวตอนกลางคืน แต่เงินในกระปุกออมสินของเขายังไม่พอ ทำอย่างไรดีนะ ปุณคิดพลางเขย่ากระปุกเบาๆ อยากได้อะไรต้องลงมือทำเองสิ คุณพ่อของปุณบอก มีงานเล็กๆให้เลือกทำสองอย่างนะ งานแรกคือ ช่วยคุณยายชื่นรดน้ำต้นไม้ เธอจะให้ค่าจ้างชั่วโมงละสามสิบบาท ปุณเลือกช่วยคุณยายชื่นก่อน ง่ายดีไม่ต้องรีบ เขาคิดปุณรดน้ำไปเรื่อยๆ ดูนาฬิกาเป็นระยะ แต่สวนกว้างมาก เวลาผ่านไปนานกว่าที่เขาคิด ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง ปุณได้เงินสามสิบบาทเต็มๆ อืม เขานับเงินแล้วถอนหายใจ ถ้าฉันทำงานแบบนี้ทุกวัน วันละชั่วโมง ฉันต้องใช้เวลานานมากๆเลย กว่าจะได้กล้องโทรทัศน์ คุณพ่อเลยเสนอทางเลือกที่สอง ให้ปุณลองดูบ้าง งานนี้คือ ช่วยคุณลุงมานะแพ็คกล่องสบู่สมุนไพรไปส่งร้านค้า คุณลุงจะจ่ายค่าตอบแทนตามผลงาน คือกล่องละห้าบาท ปุณคิด ถ้าฉันแพ็คได้เยอะ ฉันก็ได้เงินเยอะกว่าเดิมสิ เขาตัดสินใจลองทำดูอย่างตั้งใจ เขาพยายามทำทุกอย่างให้เร็วขึ้น และเรียบร้อยที่สุด เขาจัดสบู่วางเรียงกันอย่างมีระเบียบ ติดสติกเกอร์อย่างรวดเร็ว และปิดกล่องอย่างแน่นหนา เขาแข่งกับตัวเองให้แพ็คได้เยอะขึ้นเรื่อยๆ ในเวลาหนึ่งชั่วโมง เมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมง ปุณแพ็คสบู่ได้ถึงสิบกล่อง สิบกล่องกล่องละห้าบาทก็ได้ ห้าสิบบาท ปุณร้องอย่างตื่นเต้นดีกว่า งานรดน้ำตั้งยี่สิบบาทแน่ เห็นไหม ปุณ คุณลุงมานะพูด การทำงานโดยคิดถึงผลลัพธ์ ทำให้เราอยากเก่งขึ้นและตั้งใจมากขึ้น เพื่อให้งานออกมาดี และได้ค่าตอบแทนที่มากขึ้นด้วย สุดท้าย ปุณเก็บเงินได้ครบซื้อกล้องโทรทัศน์มาดูดาวได้สมใจ เขาเรียนรู้ว่าการเลือกที่จะรับค่าตอบแทนตามผลงาน จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความมั่งคั่งในอนาคต